Silent scan.
สวัสดีค่ะ เราได้รับรายงานว่าที่นี่มีคนประสบปัญหาอาการท้องร่วงค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าเขาอาการยังไงและเขาอยู่ที่ไหนชั้นไหนไปค่ะ เจอแล้ว คุณใช่ไหมคะที่ประสบปัญหาอาการท้องร่วง
ใช่ค่ะ
คุณไปทานอะไรมาคะ
อาหารแช่แข็งตามเซเว่น
คุณเป็นโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
เบาหวานความดัน
แล้วคุณอายุเท่าไหร่นะคะ
ปี
ค่ะ วันนี้นะคะเรามีเมนูแนะนำนะคะ เป็นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพแปรรูปนะคะสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะค่ะคุณสนใจไหมคะ ถ้าคุณสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีคอร์สพิเศษให้มากมายค่ะ แล้วก็สิทธิพิเศษมากมาย
ผู้สูงอายุรับประทานอาหารสะดวกขึ้น สามารถเก็บได้นาน แถมยังซื้อหาได้ง่าย
แต่เราคิดว่าเราชอบนะ เพราะว่ามันทำให้สุขภาพดีแล้วก็อยากให้คุณสุขภาพดีเหมือนเรา สุขภาพกายดีสุขภาพจิตก็ดีตามทั้งผู้สูงอายุและทุกเพศทุกวัยค่ะ
ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งและยังมีศักยภาพในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระและมีภูมิคุ้มกันที่ดี
อาหารอาจไม่มีความหลากหลายและแปลกใหม่
พัฒนาเมนูอาหารให้มีความหลากหลายมากขึ้น มีบริการ Delivery โดยสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Line Man Delivery ส่งฟรีจ้า
สรุปแว่ สรุปว่า ถูกแล้ว
เออ
ประเทศไทยตอนนี้นะคะกำลังก้าวเข้าสู่สังคมของผู้สูงอายุ จึงทำให้พวกเราอยากจะพัฒนาอาหารแปรรูปเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เพื่อตอบโจทย์ในด้านการบริโภคของผู้สูงอายุให้ดีมากขึ้น
แล้วก็สิทธิพิเศษมากมายด้วยนะคะ สนใจไหมคะ สนใจไหมคะ
สนใจค่ะ